วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมสำคัญอย่างยุคทองแห่งการค้า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คุณสามารถหาเพชรในปริมาณมากได้ง่าย ซึ่งปกติแล้วจะมาทุกเดือนนะครับ เดือนละประมาณหนึ่งครั้ง จะเป็นการแข่งขัน ในการส่งของนะครับ เพื่อสะสมแต้มคะแนน ระดับสูงสุดนะครับก็คือระดับท็อป หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้เพชรจำนวนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมนี้สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยคุณในการหาเพชรได้ดีมาก เพราะว่าคุณแทบจะไม่ต้องไปแข่งกับระดับวาฬเลยนะครับ เพราะว่าระดับวาฬที่เติมเงินเยอะๆเนี่ย ปกติแล้วเพชรจำนวนแค่นี้ใช้ในการเติมเงินง่ายกว่านะครับ เขาไม่ค่อยลงสนามมันเล่นกับพวกคุณเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่คู่แข่งหลักๆของคุณจะเป็นสายฟรีกับสายเติมน้อยที่ขยันผลิตของนะครับ แล้วก็มีการวางแผนเรื่องการสต็อกของไว้อย่างดี จากนั้นก็คือพยายามทำแต้มให้สูงๆนะครับ โดยคะแนนตรงนี้มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเพดาน แต่ไม่ต้องมาสนใจพวก สายบ้าพลังพวกนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เกินไปหน่อยนะครับคุณหลักๆแค่โฟกัสว่าให้อยู่ในท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนจบกิจกรรมนะครับ ในระยะเวลา เจ็ด วันก็เพียงพอแล้ว เอาล่ะ สำหรับเทคนิคเกี่ยวกับการ ทำกิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเล่าให้ฟัง แน่นอนว่ากิจกรรมนี้เป็นการแข่งขันส่งของ ดังนั้น ฐานการผลิตตรงนี้จึงสำคัญมากนะครับ พยายามอัพฐานผลิตให้ มีจำนวนการผลิตนะครับ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ให้ขยายให้เต็ม พยายามขยายให้เต็มทุกช่องนะ แบบของผมนี่ก็คือขยายทุกฐานเลยนะครับ ผลิตได้ทุกทุกชนิดทุกชิ้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องของการ ได้คะแนนจากกิจกรรมนี้นะครับ การส่งของนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าชิ้นเล็กๆผลิตง่ายๆ ใช้เวลาน้อยๆ แบบนี้นะครับ ก็จะให้คะแนนที่น้อย อย่างที่วัตถุดิบที่สูงขึ้นนะครับ นอกจากต้องใช้วัตถุดิบในขั้นต้นมาผลิตแล้ว ยังใช้เวลานานในการผลิต แล้วก็ทรัพยากรมาก แล้วก็แต่ก็จะแต่ก็จะเห็นได้ว่าก็จะได้คะแนนที่มากตามนะครับ ผมจึงให้อยากจะให้โฟกัสไปที่ของชิ้นใหญ่ๆเป็นหลักนะครับ ในการส่งของ แล้วก็พยายามสต็อกของนะครับ ในปริมาณที่ ให้เพียงพอนะครับ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ผมก็จะมีสต็อกไว้ตลอดเวลา อของชิ้นเล็กๆก็จะสต็อกไว้มากหน่อย เพราะว่าผลิตผลิตได้ในจำนวนมาก ของชิ้นใหญ่นะครับ ก็สต็อกไว้พอสมควรนะครับ จริงแล้วกิจกรรมนี้ใช้ในการวางแผน มาก่อนล่วงหน้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดสังเกตก็คือมันจะมาทุกเดือนนะครับ ประมาณเดือนละครั้ง ดังนั้นก็พยายามสต็อกของนี่ผมก็เก็บมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ ก็จะมีของให้พอส่งอยู่ตลอดเวลา อ่านั่นคือในส่วนของการสต็อกของนะครับ ถ้าวางแผนล่วงหน้าก็จะมีของเพียงพอ ถัดไปเราจะไปดูนะครับ เรื่องของเทคนิคการส่งนิดนึง นี่นะครับสำหรับวันแรกก็ ผมก็ส่งไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ คะแนนนะครับ อืมแล้วก็ใน top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของวันแรกก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดแสน อันนี้ผมอยากให้ จากการคาดการณ์นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันจะจบ แต้มที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะตอนวันสุดท้ายราวๆอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่สำหรับรอบนี้ถ้าดูจากระยะเวลาที่มีให้ดองนานก่อนกิจกรรมนี้จะมา ผมเดาว่าน่าจะอาจจะดันขึ้นไปจนถึงประมาณ ห้าถึงหก ล้านกันเลยทีเดียวนะอันนี้ผมก็จะวางแผนเอาไว้ว่าแต่ละวันผมจะส่งโดยเฉลี่ยก็ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านคะแนนนะครับ ก็จะไปจบวันสุดท้ายประมาณ หกถึงเจ็ด ล้าน อันนี้คือ safe ที่สุดนะครับที่จะไม่ตกจาก top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูในส่วนของการส่งเพื่อเอาแต้มมานะครับหลักๆที่จะได้แต้มจากกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการส่งบ้านนกแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าการส่งไปทุกอย่างที่คุณมีได้นะครับไม่อย่างนั้นของที่คุณผลิตมาบางอย่างอาจจะไม่ถูกใช้เลยก็ได้ เพราะว่าถูกสต็อกไปจำนวนมากแต่ไม่ถูกนำมาใช้เพราะว่าไอ้บ้านนกนี้นะครับมันจะสุ่มของที่คุณต้องส่งมา หนึ่งถึงสอง ชิ้นตลอด ฉะนั้นถ้าเป็นผมเทคนิคการส่งนะครับคุณไม่จำเป็นต้องส่งรวดเดียวให้หมดภายในวันแรกๆนะครับ เพราะมีเวลา ก็คือคุณพยายามส่งของเนี่ยอย่างชิ้นใหญ่ๆอันที่สี่อย่างเงี้ยใช้สามอันผมมีอยู่สามสิบอย่างเงี้ยผมก็ส่งไปนะครับ แต่อย่างที่สองเนี้ยอันนี้คือของเริ่มเหลือน้อยแล้วผมก็จะเก็บไว้ก่อนเผื่อมันไปจับคู่กับ ชิ้นที่มัน มีจำมีจำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือถ้าเกิดเราเราส่งไปจนหมดแล้วเราจะไม่เหลือนะครับเราก็อันนี้ผมจะ refresh ไป อันนี้ก็เหลือประมาณแค่สิบสองชิ้นยังถือว่าน้อยนะครับผมก็ refresh ไปก่อน อ่าอันนี้ก็ยังมีอยู่สิบเจ็ดอันกับ อันนี้ก็ส่งไปนะครับ พวกชิ้นเล็กๆที่มีจำนวนมากนี่ก็ส่งให้หมดเลย อันนี้ก็ยังเหลือสิบเอ็ดอันกับสิบสี่อันนะครับผมอันนี้ผมก็ส่งไปถ้าต่ำกว่าสิบอันของผมจะยังไม่ส่งก่อนนะครับ อ่าอันนี้ส่งได้ อันนี้อย่างไข่เจียวเหลือสิบอันเราก็ออกไปก่อนนะครับ อันนี้ยังพอได้อยู่ก็ส่งไป อ่านี้ส่งได้เลยนะครับ ผมได้ประมาณนี้พยายามคำนวณว่าอย่าให้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งมีจำนวนต่ำเกินไปของผมก็จะมีสเกลก็ตั้งไว้ที่อย่าต่ำกว่าสิบชิ้นนะครับ จะได้มีเวลาในการสร้างขึ้นมาชดเชยทันอันนี้มีเยอะก็ส่งไปเลยครับ อันนี้ก็ทั้งสองอันก็ยังมีเยอะนะครับเกินสิบชิ้นก็ส่งไปได้ อันนี้ก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ refresh ไปก่อน ก็จะประมาณนี้สำหรับการส่งหนึ่งรอบนะครับแล้วก็รอ refresh ประมาณสิบนาที ไม่แนะนำให้ใช้เพชรหรือว่าตัวเร่งในการ เร่งเวลานะครับ เพราะว่าต่อให้คุณรีรอบหรือว่าเนี่ยมาได้ได้ไปส่งเรื่อยๆสุดท้ายแล้วอ่ะ ของในโกดังคุณคุณก็ไม่จำกัดอยู่ดี ผมก็จะเข้ามาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเข้ามาส่งรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือคะแนนหลักๆที่ได้จากบ้านนกนะ อืมก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้แสนหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนก็เป็นหนึ่งล้านสองแสนอีกส่วนหนึ่งที่คุณจะได้คะแนนจากสิ่งนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้ ร้านริมหาดนะครับใช้ในการแลกของพวกนี้นะ อืมพวกนี้ การแลกทุกอย่างในนี้นะครับ สิ่งที่ถูกแลกไปก็จะ ถูกนำไปคำนวณคะแนนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี้ก็แนะนำว่าอันไหนมีของอันไหนมีคุณของมีของเยอะๆนะครับ ก็แลกให้หมดเพราะว่าคุณได้ของที่แลกเปลี่ยนได้พวกลูกกวาดได้ชิ้นส่วนหรือว่าได้ ผง skill นะครับรวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนจากของชิ้นเล็กเป็นของชิ้นใหญ่ได้ด้วย แล้วก็ได้แต้มด้วยนี่คือว่าคุ้มมากนะครับ ผมก็เนี่ยผมก็แลกหมดทุกครั้งที่มีการรีรอบนะ ยกเว้นของที่มันแบบเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็จะทิ้งไว้แบบนี้ หลักๆก็คะแนนจะได้มาจากประมาณนี้นะครับ เพราะงั้นก็คุณลองคำนวณดีๆนะครับ ในการ ทั้งการผลิตสต็อกของไปเรื่อยๆ อย่าให้มันว่างนะครับ เพื่อให้มีของมาใช้ตลอด แล้วก็เอามานำมาส่งเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปตามแผนที่คิดนะครับ ไปเรื่อยๆก็น่าจะรั้งอันดับอยู่ในอันดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้จนจบกิจกรรมนะครับ ก็จำได้ที่ครับประมาณการนะครับ เผื่อๆไว้สัก หกถึงเจ็ด ล้าน นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ยุคทองการค้า ที่จะมาทุกเดือนนะครับ ใช้ในการหาเพชรได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ